สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ สวัสดีชาวสองและทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas ดูดวงกับหมออุ้มนะคะ และนี่นั้นก็คือการเปิดไพ่ความรักแบบทั่วๆไปของพวกคุณประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้างนะคะคำเตือนนะว่าการดูดวงต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบทั่วๆไป ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะสลับกันบ้างก็ได้นะคะทุกคนนะ ดังนั้นไม่ต้องซีเรียสค่อยๆดูกันไป ดูเป็นแนวทางอะไรแบบนี้ละกันนะคะทุกคนอ่ะสำหรับใครที่อยากได้อะไรที่มันชัดเจนและมันเป็นตัวคุณจริงๆ อุ้มแนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวกับอุ้มนั้นอยู่ใต้ description box เลยทุกคนสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะ โอเค ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับอุ้มด้วยนะคะ ในช่วงแรกนั้นอุ้มจะเปิดไพ่พลังงานโดยรวมว่าในช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง และตามด้วยพลังงานของคนโสด และคนที่คิดถึงแฟนเก่า และคนมีความรัก และปิดท้ายด้วยคำแนะนำนะคะทุกคนนะว่าคุณควรจะใช้ชีวิตยังไงอยู่ยังไงแบบไหนดี แต่ทางนี้ทางนั้นยึดเป็นแนวทางแล้วก็แล้วกันนะคะ โอเค ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ขอดูไพ่พลังงานโดยรวมของคุณด้านความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้หน่อยนะ คุณสิงห์คะอุ้มขอดูพลังงานโดยรวมของคุณหน่อยในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Lover ขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะชาวราศีสิงห์เนาะ เอ๊ะทำไมไพ่ใบแรกขึ้นมาก็เป็นไพ่คว่ำเลยอะค่ะคุณสิงห์ เหมือนนะตอนนี้คุณอยากที่จะพักกายพักใจอยู่นิ่งๆเงียบๆคิดทบทวนหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไหมคะคุณสิงห์ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าไพ่ The Lover ขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าในชีวิตคุณเนี่ยน่าจะแบบว่าค่อนข้างวุ่นวายกับคำว่ารักซะเหลือเกินอารมณ์ประมาณนั้นนะคะทุกคนนะ ดังนั้นก็เลยแบบว่าเออฉันควรจะปล่อยวางดีไหมฉันอยู่ฉันควรจะอยู่ตรงนี้ดีไหมหรือฉันควรจะทำอะไรอะไรอย่างไงดีเหมือนคุณอยากพักกายพักใจประมาณนั้นนะคะคุณสิงห์นะ แล้วเป็นยังไงอีกคะเป็นไพ่ The World ขึ้นมานะคะทุกคนนะ จริงๆด้วยอะค่ะคุณสิงห์ในช่วงนี้คุณอยากจะพักกายพักใจพักทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับความรัก ฉันรู้สึกว่าที่ผ่านมานั้นมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหลือเกิน รู้สึกว่าทำอะไรไปบางสิ่งบางอย่างก็ยังไม่ค่อยได้ผลตอบแทนหรืออะไรยังไงสักเท่าไหร่ ดังนั้นในช่วงนี้ในเมื่อมันยังไม่ค่อยดียังไม่ค่อย work ยังไง ฉันก็ขออยู่คนเดียวไปก่อนก็แล้วกันนะคะคุณสิงห์นะ อยากจะหาที่เงียบๆอยากจะหาที่พักอยากจะหาที่แบบอยู่คนเดียวสบายๆใจสักพักหนึ่งนะคะคุณสิงห์นะ ในช่วงนี้สิงห์อินดี้มากเลยเนาะ ถ้ามองจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ มีไพ่สามถ้วยขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะ คุณสิงห์นะ พักกาย พักใจเรื่องความรัก แต่ก็ไม่ลืมปาร์ตี้นะคะ คุณสิงห์นะ ไพ่สามถ้วยขึ้นมาตรงนี้ อุ้มคิดว่าในช่วงนี้คุณน่าจะแบบว่าค่อนข้างที่จะสนิทกับเพื่อนๆค่อนข้างเยอะเลย บางทีบางครั้งมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าๆที่ไม่คิดว่าไม่ได้เจอหน้ากันแล้ว ไม่ได้คุยกันแล้ว อ้าว อยู่ๆก็มาได้คุยกัน อยู่ๆก็มาเจอกันอะไรประมาณนี้ หรือว่าบางคนก็ไปเที่ยวแล้วก็ได้เจอกันนะคะ ทุกคนนะ แต่ในช่วงนี้ค่ะคุณสิงห์ถามว่าเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างมีเสน่ห์ไหม คุณก็เป็นอยู่ในช่วงที่มีเสน่ห์นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลาที่ใครเข้ามาใกล้ๆคุณเนี่ย เหมือนคุณแทบจะไม่ค่อยเปิดใจ คุณแทบจะไม่ค่อยเปิดรับใครสักคนหนึ่งเลยอะค่ะคุณสิงห์ เหมือนเป็นไพ่ที่เหมือนจะหลั่นล้า เหมือนจะสบายๆ เหมือนจะคุยกับใครก็ได้ แต่คุยแป๊บหนึ่งก็เบื่ออีกแล้ว <laughs> คุยแป๊บหนึ่งก็ไม่ค่อยอยากจะคุยอีกแล้วนะคะ ดังนั้นคนโสดชาวราศีสิงห์เนี่ย ถ้าเกิดใครจะมาจีบในช่วงนี้อุ้มบอกเลยนะ เตรียมแผนมาดีๆก็แล้วกัน เพราะว่าคนโสดชาวราศีสิงห์เนี่ยในช่วงนี้เหมือนเขาอยากจะจบ อยากจะปิดล็อก อยากจะพอทุกอย่าง แล้วก็อยู่ในที่ของเขาทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วอุ้มมองมองจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ชาวราศีสิงห์ที่กำลังโสดเนี่ยเหมือนเขามี plan ว่าอยากจะทำงานอะไรสักชิ้นสักอันนะ อยากจะสร้างธุรกิจอะไรบางอย่างนะ แล้วก็มี plan อยากจะไปเที่ยวไหนสักที่หนึ่งด้วยนะคะ มีไพ่สองไม้เท้าขึ้นมาตรงนี้ มันเหมือนเบื่อเบื่อเนาะคุณสิงห์เนาะจากไพ่ที่ขึ้นมา และสิ่งที่กำลังโสดทั้งหลายเนี่ยอุ้มคิดว่าน่าจะเพิ่งผ่านความรักความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้าง dark แล้วก็ดราม่ามาค่อนข้างนานมากเลย เพราะมันมีทางไพ่ The Death นะคะทุกคนนะไพ่ The Tower ไพ่ The Judgment นะคะ แล้วมีไพ่สี่เหรียญขึ้นมาตรงนี้ด้วย ไม่แปลกที่สิงห์อยากจะพักใจ เพราะว่ามันเจอมาเยอะไง บางคนในที่นี้เจอรักแบบโอ้ยอยู่ๆก็โดนแทงข้างหลัง อยู่ๆก็เจ็บปวด อยู่ๆก็แบบ อื้อหือ เหมือนจะแบบจะเป็นจะตายอยู่ตรงนั้นเลย ดังนั้นคุณสิงห์นะตอนนี้ก็เลยแบบว่าอยากจะพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ อืม โอเค แล้ว <coughs> แล้วไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรคนโสดชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงนี้ไหม เป็นไพ่คิงถือเหรียญขึ้นมานะคะ ไพ่คิงถือดาบ ไพ่อัศวินถือไม้เท้า ไพ่อยากจะบอกกับคุณสิงห์ว่าแอบถ้าเกิดว่าคุณอยากพักคุณพักไปเลยคุณสิงห์ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะคะ คุณสิงห์นะ เลือกแบบไหนทำทางไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามันอยู่ตัวที่สุด รู้สึกมีความสุขที่สุดคุณก็ไปทางนั้นก็แล้วกันค่ะ คุณไพ่กำลังเอาช่วยคุณเอาใจช่วยคุณอยู่นะคะ คุณสิงห์นะ อืม วันนี้เป็นอะไรไม่รู้พูดผิดพูดถูก <laughs> ให้อภัยอุ้มด้วยนะ โอเค แม่เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในคุณสิงห์ที่คิดถึงแฟนเก่านะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ขอดูตัวตนแฟนเก่าของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หน่อยค่ะ ขอดูตัวตนแฟนเก่าของชาวราศีสิงห์หน่อยนะ จากไพ่ที่ขึ้นมาไพ่ใบแรกเป็นไพ่สิบดาบขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์กับแฟนเก่าคนนี้อุ้มคิดว่าน่าจะเคยผ่านเหตุการณ์ผ่านการฟาดฟันกันมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเป็นไพ่สิบดาบขึ้นมาตรงนี้มันค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่อนข้างที่จะเจ็บปวดบางทีบางครั้งมันจะเจ็บปวดกันทั้งสองฝ่ายเลยนะคะทุกคนนะไม่น่าจะเจ็บปวดแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งนั้นนะคะทุกคนมีไพ่สามดาบขึ้นมาตรงนี้อีกด้วยซ้ำนะคะบางคนในเรื่องแฟนเก่าเนี่ยอาจจะเคยผ่านเรื่องราวที่เป็นรักสามเศร้าเราสามคนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะคุณสิงห์นะแต่ว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนคนคนนี้เขาอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นให้มันจบจบไปให้มันพอแค่นี้ให้มันจบแค่นี้ค่ะคุณสิงห์เหมือนนะตอนนี้เขาไม่อยากที่จะทำอะไรเยอะแยะไม่อยากที่จะคิดมากไม่อยากที่จะอะไรเหมือนเขาเองเขาก็อยากพักใจอยู่ตรงนี้นะคะคุณสิงห์นะแต่ถามว่าเขาคนนี้เขาคิดถึงคุณไหมอุ้มคิดว่าเขาค่อนข้างคิดถึงคุณมากๆในระดับหนึ่งแต่คิดว่าเขาน่าจะอยู่เฉยๆน่าจะไม่ทำอะไรเพราะเขามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรานั้นมันเหมือนมันพังไปแล้วอะเออแล้วเขาก็รู้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเขากลับมาตอนนี้สิงห์อาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีใส่เขาก็ได้ดังนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะแบบว่าเอองั้นผมพอแค่นี้ก่อนเออผมอยู่ตรงนี้ก่อนเรายังไม่ต้องคุยก่อนยังไม่ต้องคุยกันก็ได้แล้วค่อยมาว่ากันค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค ไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้อุ้มเห็นชาวธาตุลมนะเห็นชาวมังกรและเห็นชาวธาตุน้ำเห็นชาวพิจิกขึ้นมาตรงนี้นะคะแฟนเก่าของคุณอยู่ในราศีพวกนี้ไหมนะโอเคแล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่กำลังคิดถึงแฟนเก่าอยู่บ้างคะไพ่คะอยากจะแนะนำอะไรคุณสิงห์ที่กำลังคิดถึงแฟนเก่าอยู่นะตอนนี้บ้างไพ่ใบแรกเป็นไพ่เจ็ดดาบขึ้นมานะคะคุณสิงห์นะไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาใบแรกเลยอะค่ะทุกคนไพ่แปดถ้วยขึ้นมา แล้วก็จะเป็นไพ่อะไรอีกคะเป็นไพ่ Seven of Wands ไพ่แปดไม้เท้านั่นเองนะคะคุณสิงห์นะคุณไพ่อยากจะแนะนำว่าคุณสิงห์คะถ้าเกิดว่าคุณจะเดินไปเขาคนนี้ที่คุณกำลังคิดถึงเนี่ยที่เป็นแฟนเก่าของคุณถ้าเกิดว่ามีโมเมนต์อยากจะกลับไปกลับไปได้ไหมนะไพ่บอกว่ากลับไปได้นะคะคุณสิงห์นะแต่ว่าถ้าเกิดว่ากลับไปคุณจะต้องยอมรับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาเป็นที่เขาโกหกที่เขาซ่อนเร้นที่เขาไม่บอกคุณนะคะคุณสิงห์บางทีบางครั้งอาจจะเป็นใครคนหนึ่งในความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ได้เหมือนเขาคนนี้เขาไม่ไม่ยอมที่จะปล่อยใครหรือว่าอะไรยังไงสักคนหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณรับสภาพได้ว่าไปอยู่ในรักสามเศร้าเราสามคนหรือว่าอะไรยังไงก็ตามได้ ก็แล้วแต่นะคะคุณสิงห์นะ แต่ว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ไพ่ไม่ได้แนะนำให้คุณอยู่นะตรงนี้เลยนะคะ คุณสิงห์นะ ถ้าเป็นไปได้อะถอยมาได้ก็ถอยมาเถอะ ถอยมาได้ก็ออกมาเถอะนะคะ คุณสิงห์ เพราะว่าอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆแล้วอะมันไม่ได้มีส่งผลอะไรดีกับตัวคุณขนาดนั้น และมันไม่คุ้มเลยนะที่จะให้สิงห์สวยๆไปอยู่ตรงนั้นสักเท่าไหร่อะค่ะทุกคนเนาะ แต่เนื่องจากว่าอุ้มเป็นกลางเข้าใจใช่ปะอุ้มอาจจะแบบอ่านไพ่ว่าแบบเอ้ยกลับได้นะอะไรได้นะ เพราะว่าที่อุ้มพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นกลางๆอะค่ะทุกคน บางคนเขาก็ยังมีใจอยู่ บางคนเขาก็ไม่ได้มีใจแล้ว ดังนั้นอุ้มพยายามอ่านให้เห็นทุกๆทางนะคะ แต่แต่แน่นอนว่าอุ้มไม่ได้สนับสนุนรักสามเศร้าจากใครที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ถ้าไม่เดินไปได้ก็ดี แต่ถ้าจะเดินไปคุณต้องรับสภาพให้ได้ ต้องอยู่ให้เป็น แต่ว่าเจ็บมากๆเลย เมื่อตอนเมื่อก่อนเน่ะเป็นสิบดาบ กลับไปก็สิบดาบเหมือนเดิม <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะคะทุกคนนะ โอเค มาดูสิ่งที่มีความรักกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง คุณสิงห์ที่มีความรัก <coughs> ขอดูตัวตนชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่มีความรักหน่อยค่ะ ขอดูตัวตนชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่มีความรักในช่วงนี้หน่อยนะคะ ขอดูตัวตนชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่มีความรักในช่วงนี้หน่อยค่ะ คนมีความรักนั้นดูได้ทุกสถานะนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะ เพราะว่าการเปิดไพ่ของอุ้มนั้น อุ้มจะเน้นแค่ว่าคุณมีใครสักคนหนึ่งที่คุณกำลังคิดถึงอยู่เป็นตัวเป็นตน แค่นั้นแหละคุณดูได้แล้วนะคะ ขอดูตัวตนชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่มีความรักในช่วงนี้หน่อยเป็นไพ่ยังไงบ้างเอ่ย ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะทุกคนนะ ไพ่ขึ้นในคล้ายตัวตนเลยค่ะทุกคน เป็นไพ่อารมณ์ประมาณว่าอยากจะพักกาย พักใจอยู่กับตัวเอง อยากจะหยุดเวลาไว้ตรงนี้ก่อน ยังไม่อยากที่จะทำอะไร ยังไม่อยากตัดสินใจทำอะไรลงไปนะตอนนี้ เหมือนชาวราศีสิงห์ที่มีคู่เนี่ย เหมือนคุณพยายามสงบจิตสงบใจ แล้วทำตัวเองให้สบายๆมากขึ้นนะคะ คุณสิงห์เนาะ มีไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาตรงนี้นะคะ คุณสิงห์นะ เหมือนคุณแอบผิดหวัง แอบผิดหวังกับอะไรบางอย่าง ที่มันเป็นสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ สิ่งย้ำๆ ที่คุณคิดว่าคุณจะไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ ไม่เข้าไปดูแล้วนะ แต่มันก็เห็นนะคะ คุณสิงห์ แล้วมันก็รู้สึกด้วย แต่ว่าณตอนนี้คุณพยายามที่จะแบบ เออ เจ็บว่ะ ทรมานจัง เรื่องเก่าๆ ทำไมมันอะไรขนาดนี้ แต่ฉันก็พยายามที่จะไม่มอง พยายามที่จะไม่สน พยายามที่จะไม่แบบไปใส่ใจมันนะตรงนั้นนะคะ ทุกคนนะ เป็นไพ่ยังไงอีกคะ ไพ่ควีนถือดาบขึ้นมาตรงนี้นะคะ คุณสิงห์ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย เหมือนณตอนนี้คุณกำลังจ้องมอง กำลังจับตามองคู่ของคุณหรือคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ณตอนนี้เลย ว่าเขาจะมายังไงหรืออะไรแบบไหนกันแน่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะไม่คาดหวังอะไรในตัวเขาทั้งสิ้น เพราะว่าเขาคนนี้นั้นทำให้คุณรู้สึกผิดหวังมากๆเลยอะค่ะ คุณสิงห์เนาะ เป็นไพ่ ไพ่ห้าถ้วยอะ รู้สึกแบบคาดหวังไว้เยอะ รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ฉันอยากจะเดินไปด้วย สร้างครอบครัวด้วย อยู่ด้วยแล้วจริงๆ แต่มันก็ ผิดหวังซะงั้น มันไม่ใช่ซะงั้น เหมือนสิงห์แบบคือเสียการทรงตัวไปเลยอะแล้วว่านะตอนนี้สิงห์ก็กำลังมานั่งถามตัวเองว่าฉันฉันควรจะทำยังไงต่อไปดี ตัดสินใจยังไงดี แต่ณตอนนี้ฉันก็ดูสถานการณ์ก่อนว่าฉันควรจะอยู่ตรงไหนที่มันยุติธรรมที่สุดสำหรับตัวฉันนะคะ ขอดูตัวตนเขาคนนั้น ขอดูตัวตนหลักเขาคนนั้นที่คุณสิงห์คนนี้กำลังคิดถึงอยู่นะตอนนี้หน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีความน่ารักในตัวเองนะคะ คุณสิงห์นะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ พูดไม่ค่อยเก่ง แต่ไม่รู้ทำไมมีเสน่ห์จังเลย พูดไม่ค่อยเก่ง แต่มีคนมาชอบ มีคนมาสนใจเขาอะไรเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ไพ่อัศวินถือถ้วยเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นชาวธาตุน้ำหรือว่าเขามีน้ำในตัวเยอะๆ แล้วก็เป็นคนที่ลักษณะรูปร่างอ่ะค่อนข้างโอเคเลยอะค่ะคุณสิงห์ เป็นรูปร่างที่ค่อนข้างที่จะสมส่วนนะ แต่ว่าทั้งนี้นั้นผิวจะแบบออกแนวขาวๆนิดนึง อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วยังไงอีกคะ เป็นไพ่ เจ็ดถ้วยคว่ำขึ้นมาตรงนี้นะคะ เหมือนนะตอนนี้เขาก็คล้ายๆกันกับสิงห์นะ เหมือนเขาอยากจะให้คุณลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปให้หมดอะค่ะคุณสิงห์ เหมือนนะตอนนี้เขากำลังอยู่ในที่ของเขา อยู่ในบริเวณของเขาอะไรตรงนั้นนิดนึงนะคะคุณสิงห์นะ โดยที่เขาทำเหมือนจบ ทำเหมือนไม่มีอะไร แต่ถามว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม อุ้มคิดว่าเขาเองก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะคุณสิงห์นะ บางทีบางครั้งมีคำพูดอะไรบางอย่างที่เขาไม่ตั้งใจว่าเขาจะพูดออกไป อยู่ๆก็แบบเออพูดออกมาซะงั้นแบบนั้นเลยอะค่ะคุณสิงห์นะ อืม เขาก็แบบแอบเครียดๆอยู่เหมือนกัน แต่ทำเหมือนว่าไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นแค่นั้นเอง นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยชาวธาตุน้ำมาเยอะมากเลยนะ โดยเฉพาะชาวพิจิกเนาะ แล้วก็จะมีชาวธาตุดินขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไพ่ดาบ ซึ่งเป็นชาวธาตุลมนั่นเอง ดินกับลมค่อนข้างน้อย ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนนะ ขอดูไพ่หลักให้ความสัมพันธ์นี้สักใบหนึ่งซิ ขอดูไพ่หลักให้ความสัมพันธ์นี้สักหนึ่งใบ เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะทุกคนนะ ต่างคนต่างเงียบ เก็บความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในใจ แล้วพยายามที่จะพูดกัน แต่เรื่องที่จำเป็น เรื่องที่สำคัญ ซึ่งกันและกันเท่านั้นนะคะทุกคนนะ แต่เหมือนคู่พวกคุณเนี่ยเป็นคู่ที่เหมือนจะเลิก เหมือนจะไปจากกัน เหมือนที่จะไปด้วยกันไม่ได้แล้ว แต่มันก็ยังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้พวกคุณสองคนนั้นจะต้องเดิน จะต้องไปด้วยกัน จะต้องใช้ชีวิตด้วยกันอยู่อะค่ะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนแบบว่า เออ ก็คุยกันแต่เรื่องจำเป็น คุยกันแต่เรื่องดีๆ แล้วเรื่องอะไรต่างๆนานาก็เก็บไว้ เก็บไว้ <laughs> ใจเย็นไว้นะสิงห์นะ ใจเย็นไว้นะ เหมือนคุณกำลังปลอบตัวเองเลยอะค่ะคุณสิงห์นะ โอเค แล้วนะตอนนี้คนคนนี้ที่สิงห์กำลังคิดอยู่เขารู้สึกยังไงกับคุณสิงห์คะ เป็นไพ่เก้าถ้วยขึ้นมาตรงนี้นะคะ คุณสิงห์นะ ไพ่เก้าถ้วยคว่ำเนาะ ไปรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่งกันและกันหรือเปล่าคะเนี่ย เป็นไพ่เดอะมูนขึ้นมาด้วยนะคะ คุณสิงห์นะ คุณแอบจับได้หรือเปล่าว่าเขาคนนี้มีใครคนอื่นนอกจากคุณ หรือว่าเป็นตัวคุณเองแอบมีกุ๊กกิ๊กหรือเปล่าคะคุณสิงห์นะ แล้วยังไงต่อคะ เป็นไพ่หนึ่งเหรียญไพ่แปดถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ Page of Swords ถามว่าณตอนนี้เขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่ไหม เขาเองก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะ ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมที่จะไปกับเขา เขาเองเขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะเหมือนไพ่เขาแล้วเขาเองก็ไม่มีความกล้ามากพอหรอกที่จะบอกสิงห์ว่าสิงห์เราเริ่มต้นใหม่กันนะ สิงห์เรามาเป็นเหมือนเดิมกันนะเขาเขาไม่สามารถพูดได้ เขาไม่สามารถที่จะอะไรประมาณนี้กับคุณได้เลยอะค่ะคุณสิงห์ก็คือว่าเขาคนนี้มีความรู้สึกให้กับคุณ มีความรู้สึกถึงคุณอยู่ในใจเขาอะนะคะคุณสิงห์นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาเองอะก็เป็นไพ่ที่อืมไม่รู้จะ take action ยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไม่รู้จะพูดยังไงให้สิงห์รู้สึกดีกับเขาได้ เขาก็ทำได้แต่แบบว่าเออพูดไปอะไรไปปกติธรรมดาทุกๆวันนะคะคุณสิงห์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนตอนนี้เขามองคุณอย่างอ่อนโยนมากขึ้น เขามองคุณอย่างแบบ อืม สิงห์เป็นยังไงบ้าง คือมีความเป็นห่วงมากขึ้นนะคะคุณสิงห์นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็จะเป็นความรู้สึกประมาณนี้อยู่ในใจเขา แต่เขายังไม่ทำอะไรมากมายนะ คุณสิงห์นะ แล้วก็จากไพ่ที่ขึ้นมาเหมือนเขาก็ตั้งใจไปทำงานทำการทำอะไรของเขานั่นแหละค่ะคุณสิงห์ แต่ก็ตอนนี้ก็ นิ่งๆกับคุณไปสักนิดนึงนะคะ โอเค แล้วต่อจากนี้ไปคนคนนี้เขาจะทำยังไงต่อไปกับคุณสิงห์คะ คนคนนี้นั้นเขาจะทำยังไงต่อไปกับคุณสิงห์นะ เป็นไพ่ Queen of Cup นะคะ แล้วก็จะเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้า ไพ่ The Hierophant ขึ้นมาอีกหนึ่งใบ คุณสิงห์คะจริงๆแล้วว่าเขาก็ต้องการคุณนะ เขามองว่าตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่สามารถอยู่เคียงข้างเขาได้ สามารถมีความรักที่ยืนยาวได้ สามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้อะค่ะคุณสิงห์ เขาก็ยังต้องการคุณอยู่ เขารู้สึกว่าคนที่จะเติมเต็มเขาได้นั้น มีแต่คุณคนเดียวนะ ที่จะเติมเต็มเขาได้ทั้งหมดทั้งมวลแบบนี้นะคะ คุณสิงห์นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเหมือนตัวเขาเองก็อยากพูด อยากคุย อยากจะแสดงออก อยากจะแสดงออกทั้งหมดเลยว่าเขาต้องการสิ่งยังไง ต้องการอะไรยังไง เหมือนที่ผ่านมาเขามีเวลาไปนั่งคิดไปนั่งทบทวนมาแล้วอะค่ะคุณสิงห์ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนตัวเขาเองก็ยังแบบ ไม่รู้อะผมไม่รู้ผมจะพูดยังไง ผมไม่รู้ผมจะบอกยังไง หรือว่าอะไรยังไงดีอะค่ะคุณสิงห์ เป็นอารมณ์ประมาณนั้นทั้งนั้นเลย แล้วเวลาพูดกับคุณนะ บางทีบางครั้งจะกระโชกโฮกฮาก จะพูดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ใจเขาอะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ แต่คำพูดเขาอะจะประมาณนั้นนิดนึงนะคะทุกคนนะ อืม จากไพ่ที่ขึ้นมาค่ะคุณสิงห์อุ้มรู้สึกว่าคนคนนี้จริงๆด้วยนะคะคุณสิงห์นะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยนอกจากคุณแล้วน่าจะมีคนอื่นที่ร่วมในความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะคะคุณสิงห์เนาะมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันมันเหมือนเป็นรักเศร้าๆเลยอะมีใครบางคนที่อยู่ในความลับ มีใครบางคนที่ถูกปกปิดไว้แล้ววันหนึ่งมันแดงขึ้นมาวันหนึ่งมันผุดขึ้นมานะคะคุณสิงห์นะ แต่พอมันผุดขึ้นมาแล้วอะเหมือนคนคนนี้เขาจะหันไปทางด้านอีกคนนึงใช่ไหม แต่พอหันไปปุ๊บอีกสักพักหนึ่งเหมือนเขาเองเขาก็ต้องการคุณนะคะคุณสิงห์จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะคุณสิงห์เนาะแล้วสำหรับใครที่กำลังเจอรักประเภทนี้ค่ะคุณสิงห์ถามว่าเขาคนนี้เขาจะเลือกคุณไหมในอนาคตอุ้มคิดว่าในอนาคตเขาเลือกคุณนะเขาว่าคุณเป็นคนที่สามารถอยู่กับเขาได้เป็นคนที่สามารถเติมเต็มให้กับคุณสิงห์ได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สิงห์สามารถเติมเต็มให้เขาได้เออแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเหมือนตัวเขาเองก็อืมไม่อยากที่จะบังคับคุณไม่อยากที่จะทำอะไรมากมายไปมากกว่านี้อะค่ะคุณสิงห์อืมนะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานการณ์ที่มันเป็นรักสามเศร้าหรืออะไรประมาณนี้แล้วคุณสิงห์มาก่อนอุ้มเชื่อว่าคนคนนี้เขาจะกลับมาเลือกคุณกลับมาตายรังกับคุณนั่นแหละแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะเป็นในอนาคตที่ค่อนข้างไกลนิดนึงอะค่ะคุณสิงห์เนาะจากไพ่ที่ขึ้นมา โอเคนะคะ พอดีเมื่อกี้เห็นไพ่แบบตังหงิดตังหงิดไงก็เลยแบบดูให้ดีกว่าจะได้แบบโล่งๆกันไปเลยนะคะอืมแล้วนะตอนนี้นะคะคุณสิงห์คุณจะทำยังไงต่อไปกับเขาคนนี้คะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณจะทำยังไงต่อไปกับเขาคนนี้เป็นไพ่เด็กถือดาบขึ้นมานะคะคุณสิงห์นะเขาทำยังไงฉันก็จะทำกับเขาอย่างนั้นนั่นแหละฉันไม่แคร์สื่อฉันไม่แคร์อะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าที่ผ่านมานั้นฉันทุ่มเททุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างมาหมดแล้วแล้วก็มาเป็นแบบนี้อีกดังนั้นฉันจะไม่สนใจไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นด้วยนะคะคุณสิงห์นะเป็นไพ่อีโก้ขึ้นมารุนแรงมากๆเลยนะคะสิงห์คนนี้เนี่ยอืมนะคะแล้วก็มีไพ่ Page of Cups ไพ่สามถ้วยขึ้นมาตรงนี้คือสิงห์ไม่แคร์โลกจริงๆอะค่ะคุณสิงห์ถ้าเกิดว่าเขาไม่กลับเข้ามานั้นสิงห์ก็แบบไม่ได้ว่าอะไรเธอจะไปก็ไปอะไรประมาณเนี้ยฉันก็จะหลั่นล้าฉันก็จะใช้ชีวิตของฉันนะคะเป็นไพ่เราประมาณนี้เลยเธอไม่มาก็เรื่องของเธอฉันก็ไม่แคร์อะไรนะคะแต่ถ้าเธอจะมาเธอก็ต้องมาดีๆนะถ้าเธอพาไม่ดีปุ๊บระวังระเบิดลูกใหญ่กว่าเธอ มันจะแบบระเบิดได้นะ <laughs> ระวังเขาเรียกอะไรนะระวังระเบิดปรมาณูจากตัวฉันนะอ่ะ <laughs> นะคะ โอเค แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณสิงห์กับคนคนนี้จะเป็นยังไงกันต่อไปคะแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณสิงห์กับคนคนนี้นั้นจะเป็นยังไงกันต่อไปไพ่ใบแรกเป็นไพ่เจ็ดเหรียญคว่ำนะคะไพ่เดอะจะ ติดแล้วก็จะเป็นไพ่สิบถ้วยขึ้นมาตรงนี้นะคะคุณสิงห์นะถามแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนนะถ้าเกิดว่าแยกห่างกันอยู่มีโอกาสที่จะกลับมาเหมือนกับกลับมาเหมือนเดิมนะคะกลับมาหากันเหมือนเดิมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุ้มคิดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายๆของเดือนนี้สักหน่อยนึงนะคะทุกคนนะหรือไม่อย่างนั้นอาจจะไปต้นกุมภาเลยเพราะว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนเป็นไพ่ที่เหมือนจะคุยกันดีๆมากขึ้นแต่พอคุยกันดีๆปุ๊บมันจะมีเรื่องมีปัญหามีอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ได้ทะเลาะกันอีกแล้วอะค่ะทุกคนนะคุยสองสามคำก็ทะเลาะกันได้แล้วว่าคู่ของพวกคุณเนาะดังนั้นมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่มันยัง ยังไม่ค่อยแน่นอน ยังไม่สามารถเคลียร์กันได้ ยังไม่หา ยังไม่สามารถหาจุดที่มันยุติธรรมซึ่งกันและกันได้อะค่ะทุกคนนะในช่วงนี้เนาะ ให้ระวังเรื่องปากเสียง ให้ระวังเรื่องคำพูด ให้ระวังเรื่องการบอกเลิกด้วยอารมณ์สูงมากๆนะคะ ทุกคนนะ ให้ระวังมากๆเลยนะ โอเค แล้วคุณไพ่คุณอยากจะแนะนำอะไรคุณสิงห์บ้างคะเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะไพ่ The Hierophant ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาตรงนี้นะคะ คุณสิงห์นะ ถามว่าคนคนนี้เขาสามารถอยู่ข้างๆคุณได้ไหมคะคุณสิงห์ คนคนนี้สามารถอยู่ข้างๆคุณได้ สามารถเป็นคนที่ให้กำลังใจแล้วก็เดินไปกับคุณ แล้วก็สามารถที่จะมีความมั่นคงกับคุณสิงห์ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสิงห์เลือกที่จะเดินไปกับเขาคนนี้แล้ว อุ้มเกรงว่ามันจะเป็นไพ่ที่ ไพ่ไม่ค่อยแนะนำอ่ะ บอกว่าถ้าเกิดว่าเดินไปแล้วอ่ะ คุณต้องเข้มแข็ง คุณต้องแข็งแกร่ง แล้วคุณจะต้องสตรองจริงๆ เพราะว่าเวลาเดินไปแล้วเนี่ยเหมือนคนคนนี้อ่ะเขาแอบมีใครใช่ไหม แล้วอุ้มเชื่อเลยว่าเขาคนนี้น่าจะไม่ยอมปล่อยใครอีกคนนึงคนนั้นไปด้วย อุ้มกลัวว่าจะกลายเป็นรักสามเศร้าและเป็นโลกสองใบ และเป็นโลกสองใบที่ไปด้วยกันอย่างยาวนานด้วยอะค่ะคุณสิงห์เนาะ ดังนั้นก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าคุณอยากจะไปแบบไหนอะไรยังไงใดๆนะคะคุณสิงห์เนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคนคนนี้ก็เป็นคนที่สามารถมาตอบโจทย์คุณมาทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกมีความสุขได้ ซึ่งเวลาที่คนคนนี้มาทำให้คุณมีความสุขนั้นมันสุขสุดๆ สุขมากจริงๆ แต่ในขณะเดียวกันเวลาคนคนนี้มาทำให้คุณเป็นทุกข์นั้นคือทุกข์มากๆ แล้วก็ทุกข์สุดๆอยู่เหมือนกันนะคะ คุณสิงห์นะ ดังนั้นคุณก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าจะไปหรือจะไม่ไป ถามว่าไปได้ไหมไปได้ แต่ว่าเจ็บปวดนิดนึง เพราะอุ้มเห็นไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เหมือนโลกสองใบ แต่ถ้าเกิดว่าเกิดว่าคุณไม่ไป ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไป คุณก็สามารถเข้มแข็ง คุณก็สามารถอยู่คนเดียว คุณก็สามารถอยู่กับตัวเองได้นะคะ คุณสิงห์นะ ดังนั้นก็ลองดูอุ้มเป็นกำลังใจให้เลือกทางไหนตามใจคุณเลยนะคะ แต่แน่นอนนะคะว่าช่องของอุ้มนั้นไม่ได้สนับสนุนรักสามเศร้าเราสามคน และการทำนายดังต่อไปนี้เป็นดวงแบบทั่วๆไป มันไม่ได้ตรงกับพวกคุณทุกๆคนหรอก ดังนั้นไม่ต้องซีเรียสนะคะไพ่ออกมายังไงดูเป็นแนวทางเท่านั้น ส่วนใครนั้นอยากได้อะไรที่มันชัดเจน อุ้มแนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวกับอุ้มนั้นอยู่ใต้ description box แล้วทุกคนสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย วันนี้อุ้มไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ให้อุ้มด้วยนะคะ เวลาที่ลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนคุณก่อนใครเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ไม่รู้นะว่าปุ่ม subscribe ปุ่มกดติดตามอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีปุ่มกลมๆขึ้นมาตรงนี้คุณสามารถกดได้เลยนะคะ อืม